สาธุหือศีลหือพรจิม
อืมขอให้รวยไปนะแม่เนอะ โชคดีโชคดี
สาธุ
รวยรวยให้มากะขึ้น
เอาเงินให้แม่ก่อนเนาะ
รวยรวย โอ้แม่เดี๋ยวก่อนเอา
ต้องให้แม่จับเป็นคนแรกเนาะ
เอาเจ้าเห็นนิ้นออกก่อน เจ้าเห็นนิ้นอยู่เป็น
อืม เอ๊ะ
อืมอืม
เต่าได้นี่แม่ว่าเต่าได้นี่
ล้านปลายกันนี่บ่
<laughs>
สองล้านแก
โอ้โหนะ สาธุเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
อืมรวยรวยรวย
สาธุอืม
เงินถึง
งามหาคุณยายขนาดเลยอ่ะ
ตายไปแม่ได้ใช้ประจำเนาะ หลับไปยังเปิด
<laughs> ได้กินดีอยู่ดีตอนเนี้ยพอละตอนตายไม่ต้องเกิด
บ่อายมันกะแม่เขาประกันชีวิตแล้วเหรอ
แหละ
ยกแล้วเหรอเออ
ประกันชีวิตจะแล้วกะ
ได้แสนนะ ที่อีนั่นกะอีอีน่า
แสนปลายกะยาย
ได้แสนนี่เนาะ ถ้าหลายไป
ดอกครับเหรอ
วันที่แปด
แสนน่ะได้คืนละดอกครับเหรอสิบปีกี่ปีอ่ะ
คิด
สิบเนี่ยนะ
อีน่าคิดมันกะ
สิบจะได้นะเปิดใจไหมกี่ปีละ
คิดเดียวนะ
โอ้
คิดเชียงแปดหมื่นไป
ตั้งแต่อีแม่อายุแต่ใดละสาวสามสิบปีอ่ะ
เดี๋ยวเออแม่แม่ได้เจ็ดสิบเลย
อืม คือสินคือพรลูกจิม
เด็ก ที่ ที่บ้านให้เลิกนั่นห้าสิบบาทนะ
อืม
จูบดีแม่จูบดีลำเว้ยลำเว้ย
สาธุสมพรปาก
เว้ยได้ของ เงินล้านเงินล้าน
ไปแต่เป็นที่พัก
บันนี้ลงก็
ไปตั้งใดเป็นที่ฮักที่หลงของผู้ที่พบเห็น
เออ เออ
หมู่มันใดๆอย่ามาใกล้มาไกลไปจะคิดไล่กับเข้าตัวมันเด้อ
ว่าว่า ประเทศไทยว่าต่างประเทศนะ
เหมือนเขาส่งจดหมายมีคนหับกับกลับไปที่คนส่งเนาะแม่เนาะ
อืม
ไปคิดไล่กับเข้าเข้าตัวเขาเขาน่ะ
อืม
บ่
อืม
บ้านหลังนี้มันจะชอบบ่คนใจบ่ซื่อบ่
ตั้งแต่อีป่อมาวะ
คนใจบ่ซื่ออยู่บ่ใจบ่
อืมอีป่อมาวะ
อืมอีปออีปอสุดยอดเลยปากนะ
ได้เงินไปก็หายตีก้องในเฮาคืนคนหมด
ที่แม่น เอ็งก็จะเอาเหรอในโรงพยาบาล
เงินอย่าป๊อก เงินอย่าป๊อกเงินอย่ามอก
ไปตรวจด้วยกันตอนทำงานเพื่อนลืมไว้ในห้องน้ำเองไปให้เจ้าหน้าที่เลยมันยังบอกเงินมันหายเหมือนกำกันนะ ขอบคุณกำกับมีว่าเงินหายเหมือนกำนะ
น้องยังบ่าเขา
ไม่รู้ฉันไม่ได้เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาแล้ว ประชาสัมพันธ์ท่าน
อืม
หายมันหายแต่ท่านกับมันบอก เงินเราได้ไม่ครบไงอ๋อ
โมโหอย่างพื้นนี่ก็ดีแล้วนี่
ดีกูมาเอาคือดีเขามาเอาปุ้นแค่ไหนแล้ว อ๋อเงินเธอเลย ฉันเจอนะฉันเอาไปคืนนั่น เหรอเงินฉันหายได้ไม่ครบอีมันวะ
แดงปลามกแล้วก็ขึ้นไปคนนี้ก้อง
อีปออีแม่สุดยอดเรื่องความซื่อสัตย์กับปากนี่นะ สุดยอดปิดเลย
คนอีปอ
มีไฟเต่าโดยเฉพาะอีปอมันนะคนซื่ออย่า
อืม
เนี่ยไปเมียเขาเนี่ยคนซื่อกับแพ้ภัยตัวเองกันทั้งนั้นเนาะแม่บ่
อืม
เคยหันไผเจริญเนี่ยเนาะคนใจบ่ซื่อเนาะ
อืม
ผมเดียวสัมภายเปิ้นรัก เปิ้น <coughs> ไล่จับกันทุกๆคนใจบ่ซื่อเนี่ย
อืม อืม
น่าอายเนาะแม่เนาะ
อืม
ไล่จับกันออกข่าวทึ่ๆเดี๋ยวคนมีอำนาจยังใจบ่ซื่อเนาะแม่เนาะเออ
อืม
เอ้ย